สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง วันที่ 23 ตุลาคม 68 ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับ มีแนวทางตัวเลขแอดรัชนกเด้อครับผม ครับ มาแต่เช้าเลยครับพี่น้องเนาะ มาแต่เช้าเลยเพราะว่าเพิ่นเน้นมาให้มาแล้วครับผม จาก 9 คู่เหลือ 5 คู่ครับผม ล่าสุดครับ เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ แอดรัชนกเม็ดเดียวล่างอย่างเดียวครับผม ครับ เม็ดเดียวครับ งวดว่างหันกับ 61 ตรงๆ ครับผม แอดรัชนกย้อนไปอีกก็จะเป็น 77 ตรงๆ ครับ ล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง ครับ ฝากเอามาฝากพี่น้อง FC ครับผม รีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ เอาคลิปนี้กับพาพี่น้อง FC มาชมบรรยากาศท่งนาเด้อครับผม ครับ ท่งนา เขาก็เริ่ม อีสานเริ่มว่าถอกครับพี่น้องเนาะ ถอกแล้วนี่ครับ ออกรวงแล้วครับ กำลังจะงามแล้วครับผม กำลังจะงามแล้วครับ ถอกแล้ว นี่ครับ พาพี่น้อง FC มาเบิ่ง นี่ยังบ่ทันได้เป็นน้ำนมครับผม กำลังแล้วครับพี่น้องเนาะ อีกไม่กี่วันครับผม ครับ ประมาณเดือนหน้าครับ เอาคลิปนี้ครับผม แนวทางแอดรัชนก FC ใจดีครับผม เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ใจดีเด้อครับผม ครับ ที่มีแนวทางเด็ดๆ มาให้กับเก่ามาเชียร์ครับผม นำเชียร์ แล้วครับ ขอขอบพระคุณแอดรัชนกครับพี่น้องเนาะ เจ้าของตัวเลขล่างครับ งวดว่างหันเพิ่นกับ 61 ครับผม เก่ามาเชียร์ก็ได้มานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันครับผม ก่อนหน้านั้นก็มานำเสนอครับ ก็เข้า 77 ครับ คลิปนี้เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ เม็ดเดียวมาแล้วครับผม ล่างอย่างเดียวครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็เช่นเคยครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ครับ นี่ครับ ประมาณเดือนหน้านะครับพี่น้องเนาะครับ กลางเดือนหน้าครับ ก็จะมีบรรยากาศเกี่ยวข้าวครับผม บัดนี้ใส่รถเกี่ยวคือเก่า ตอนนี้หาเงินเกี่ยวเข่าก่อนครับพี่น้องเนาะครับ เอา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแอดรัชนกล่างอย่างเดียวชุดเน้นเม็ดเดียวกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม ชุดเน้นล่างหรือว่าชุดสรุปล่างแอดรัชนกครับงวดว่างหันเพิ่นให้รูดล่าง6แล้วก็2ตัวล่างเน้น61และ64ครับ งวดนี้มาแล้วครับผมคลิปนี้มาแล้วเนี่ยครับ ต้นฉบับของ แอดรัชนกครับผม FC ใจดีส่งให้ครับมาด่วนๆครับ1พฤศจิกายน68ครับวิ่งรูดล่าง ครับ5 9 5และ59ครับผมล่างอย่างเดียวครับ เอาสำหรับเลขของแอดรัชนกครับ ก็มาเชื่อกับนำเสนอมา หลายคลิปอยู่ครับพี่น้องเนาะตั้งแต่เพิ่นให้มาเป็น เลขหลัก10 3ตัวครับผมก็มี0 9 5ครับผม อันนี้คลิปแรกนะครับพี่น้องนี่095หลัก10ล่างครับ ต่อมาเพิ่นก็ให้มา เป็นเลขชุดเต็ม10ล่างหน่วยล่างนี่ครับผม10ล่างก็คือ095แล้วก็หน่วยล่าง957ชุด2ตัวล่างชุดเต็มครับผม9คู่09 05 07 59 55 57 99 95และ97ครับ แล้วก็มาชุด ที่ว่าเพิ่นมาเน้นชุดเต็มให้ครับพี่น้องเนาะเหลืออยู่5คู่อีกครับผมจาก9เหลือ5จาก9คู่เหลือ5คู่ก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง5ครับผมแล้วก็2ตัวล่าง05 59 55 57และ95ครับ วันนี้ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเน้นแล้วครับผมบาดนี้ครับ ชุดเน้นเลยครับผม เม็ดเดียวกลับด้วยครับผมเพราะว่าเลขหลักสิบเพิ่นมีทั้ง5ทั้ง9ครับ นี่แหละครับผม วิ่งลูดล่าง5แล้วก็2ตัวล่าง95 59ครับ นี่ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้องเนาะ95เน้นๆเลยครับผม95และ59 นี่แหละครับ ฝากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้องครับผมเป็นคือข้องเก่ากับเต็มเต็มครับ บ่ว่าจะ77แล้วก็มา64ครับ61ครับ บ่ว่าจะเป็น77แล้วก็มา61เต็มเต็ม นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับทีเด็ดแอดรัชนก
วัด เพิ่นเข้าต่อเนื่องเลยบ่เฒ่า
แม่น
โอ้
เข้ามาต่อเนื่อง
ข่อยนึกว่าแม่นเพิ่นเข้าเฉพาะ77แม่ค่ะ
77 61นี่เต็มๆเลย
โอ้อันหกอันข่อยนึกว่าเพิ่นเข้าเฉพาะ61
ครับ
โอ้ถอยหลังมีอีกบ่เฒ่า
ถอยหลังมีอีกที่เก่ามาแชร์มานำเสนอ
ปาด
นี่ครับ1 ตุลาเพิ่นให้10ล่าง7 หน่วยล่าง้ 7นี่นะครับ
โอ ก็ย้อนแม่น
9คู่เต็มนี่
FC ก่อติดเพิ่นเนาะ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งเลขเพิ่นบ่ต้องกลับแม่นบ่เฒ่า
ไม่ต้องกลับ นี่คือชุดเต็มรางงวดนี้ ครับ ก็ติดไว้ครับผมนี่9คู่ แต่ว่าเพิ่นก็มาเน้นให้แล้ว
77แล้วก็มา61
แม่น
สองงวดแล้ว นี่งวดที่สามเนาะเฒ่า
งวดที่3ครับผม
หรือว่า FC มักชุดเต็มเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น ชุดเต็มก็จะถิ่มได้ครับผม แต่นักก็นักชุดเน้นทั้งสี่ครับพี่น้องเนาะครับ
ชุดเก่าคู่
ครับ
หาหาว่าเฒ่าหาดังค่ะ หาหาเพิ่น
55ดิ หัวขวน
หัวขวนเฮาว่าซื้อแม่
เนี่ยครับ คลิปก่อนหน้านี้61คลิป ถัดไปอีกครับผม77ครับ แอดรัชนกครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้ครับผม นี่คือชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้น ครับพี่น้องครับผมครับล่างอย่างเดียวครับ9559ครับผม9559เพิ่นกะยังให้วิ่งล่างตัวเดียวคือเก่าคือหาได้อครับผมครับคลิปก้อนหน้านี้เพิ่นก็ให้ วิ่งล่าง5ครับ หลักสิบเพิ่นจะมีทั้งเก้าทั้งหาได้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็เลย ให้ความสำคัญบ่ว่าจะเป็นหาหรือว่าเก้าครับผมแต่ว่า คู่เดียวครับพี่น้องเนาะก็คือ95กับ59ครับเป็นเลขตัวเดียวกันเพียงแต่ให้กลับนำเพราะว่า หลักสิบหลักหน่วยเพิ่นมี หาเก้าครับ หากับเก้าครับพี่น้องเนาะ ครับ เอานี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขแอดรัชนกมาพร้อมกับบรรยากาศทงไฮทงหน้าอีสานบ้านเฮาเด้อครับผมครับ ก็ได้ยินข่าวว่าฝน จะมาครับพี่น้องเนาะ ครับบ่มีเด้อครับผมอยู่อุดรบ่มีเลยครับ บ่รู้ว่ามันไปตกทางใดครับผม เพราะว่าเพิ่นแจ้งมาว่าวันที่22ดึกๆมา23ครับผม ครับ จะพบกับเมฆฝนครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มาครับ ที่อุดรไม่มีแล้วครับผม ที่ชัยวานไม่มี ครับ เอานี่แหละครับผม ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะครับผม อีกจักน้อยก็จะเป็น ทุ่งนาสีทองครับผมครับรวงข้าวสีทองเหลืองอลามครับจึงค่อยมา เบิ่งกันครับ อันนี้เอาบรรยากาศ เขากำลัง ออกครับผม ออกรวงนี่ครับ ยังว่าเป็นน้ำนมอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ ยังไม่เป็นน้ำนมครับ นี่ครับ อีสานว่า เขาถอกครับผม นี่ครับ เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้เฮครับพี่น้องเนาะ ขามโค้งตำเล่าวที่น้ำเชียร์พารวยครับผม18ตรงๆครับผมครับ หลานก็มาให้โชคอีกครับพี่น้องน้ำเชียร์ไป หาหลาน ครับ หลานก็อ้าปากแล้วก็ยกมือขึ้นน้ำเชี่ยกับแปลเป็น81อีกโอ้โหครับพี่น้องเนาะครับเข้ากันดีขนาดเลย ยากับหลานนี่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับ1 พฤศจิกายน 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ